มาถึงช่วงของ Explore BrainBox นะคะคุณผู้ชมจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวของหุ้น ที เอ ซี ซี หลังจากที่เราบอกว่า ที เอ ซี ซี ถ้าเราอยากดูเรื่องของพื้นฐานเราไปดูที่ เซเว่น ก็ได้ ในขณะที่เทคนิคบอกว่าตอนนี้หลุดเส้นค่าเฉลี่ย สิบ วัน อาจจะต้องระมัดระวังมากขึ้น เราใส่ชื่อย่อ ที เอ ซี ซี เข้าไปในโปรแกรม BrainBox เลยค่ะ อ่านค่าได้ว่าอย่างไรบ้าง พูดคุยกันในช่วงนี้นะคะ กับคุณวิชนนท์วงศ์ชัยคณากรค่ะ คุณเล็กสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ภาพที่ได้จากโปรแกรม BrainBox สำหรับหุ้นของ ที เอ ซี ซี เป็นไงบ้างคะ
ครับ ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็เราพิมพ์ ที เอ ซี ซี เข้าไปในตัวโปรแกรม BrainBox เลยนะครับ ตัวทางเทคนิค ก็โปรแกรมจะบอกออกมาว่าณตอนนี้นะครับ มีสัญญาณขาขึ้นอยู่ สี่ สัญญาณนะครับ แล้วก็สัญญาณขาลงเนี่ยมีอยู่ เจ็ด สัญญาณนะครับ จะเห็นว่าสัญญาณขาลงจะมีมากกว่าขาขึ้นอยู่นะครับ
ค่ะ แต่ตรงมาดูตรงแนวรับรู้สึกว่าจะให้ลึกมากเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ แนวรับที่โปรแกรมให้ไว้ถ้าสมมติเอ่อเราดูอยู่ณตอนนี้แนวรับแนวต้านที่โปรแกรมให้ไว้เนี่ยจะคิดมาตั้งแต่เข้าตั้งแต่เข้าตลาดมาเมื่อปลายปีที่แล้วเลยนะครับ ก็คือจะเห็นว่าแนวรับอาจจะลึกนิดหนึ่งนะครับ อยู่ที่ หก บาท แล้วก็แนวต้านเนี่ยจะอยู่ที่ระดับราคาณตอนนี้อยู่เลยนะครับ ก็คือ แปดจุดแปดห้า ใกล้ๆณตอนนี้อยู่นะครับ
ค่ะ เริ่มเห็นแนวรับที่ลึกในขณะที่แนวต้านคือราคาณปัจจุบันดูระยะสั้นนิดนึงดีกว่าค่ะว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับ ถ้าเรามาดูภาพระยะสั้นจะเห็นว่าจำนวนสัญญาณขาขึ้นเนี่ยมีอยู่ สาม สัญญาณนะครับ แล้วก็จำนวนสัญญาณขาลงเนี่ยมีอยู่ หก สัญญาณนะครับ จะเห็นว่าแนวต้านเนี่ยก็จะอยู่ที่ระดับราคาเดิมนะครับ ก็คือ แปดจุดแปดห้า ซึ่งเป็นระดับราคาณตอนนี้อยู่ ถ้าสรุปนิดนึงในภาพของระยะสั้นจะเห็นว่าเอ่อยังมีสัญญาณยังมีสัญญาณลบเนี่ยกดอยู่นะครับ แล้วก็สัญญาณขาขึ้นเนี่ยมีน้อยกว่านะครับ แล้วก็ถ้าสรุปเป็นกลยุทธ์หน่อยก็คือบอกว่าอาจจะต้องรอให้ยืนเหนือแนวต้านที่ระดับ แปดจุดแปดห้า ให้ได้ก่อนนะครับ ถึงจะภาพสั้นๆถึงน่าจะกลับมาดีขึ้นนะครับ
ค่ะ แม้ว่าสัญญาณขาขึ้นจะเพิ่งเกิดนะคะ แต่ว่าสัญญาณขา ขาลงก็ยังกดอยู่พอสมควร
ใช่ครับ ประกอบกับด้วยราคาณปัจจุบันนะครับ อยู่ตรงระดับแนวต้านพอดีนะครับ ซึ่งตอนนี้นี่ก็ ก็ ก็ถ้าจะให้ภาพในระยะสั้นกลับมาดีเนี่ยควรจะต้องทะลุแนวต้านไปให้ได้ก่อนนะครับ
ค่ะ เอาล่ะ งั้นมาดูกันต่อว่าถ้าเกิดใครจะซื้อเพื่อการลงทุนระยะกลางถึงยาวขึ้นไปภาพเป็นยังไงบ้างนะคะ
ครับ สำหรับ เอ่อ เนื่องจากหุ้นเพิ่งเข้ามาช่วงเดือนธันวานะครับ ก็ในภาพของระยะยาวก่อนนะครับ ก็โปรแกรมจะยังไม่ ไม่ ไม่จับออกมายังไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าต้องรอให้คุณหุ้นเข้ามาเกินปีนึงก่อนนะครับ ตัวโปรแกรมจะจับระยะยาวได้ แต่ว่าสำหรับภาพระยะกลางเนี่ย ตัวโปรแกรมจะจับออกมาได้แล้วนะครับ ณ ตอนนี้ว่ามีอยู่หนึ่งสัญญาณที่เป็นขาขึ้นนะครับ ซึ่งจะเท่ากับหนึ่งสัญญาณที่เป็นขาลงอยู่นะครับ แนวต้านก็ยังอยู่ที่เดิมเหมือนกันนะครับ ถ้าสรุปนิดนึงในภาพของระยะกลางนะครับ แล้วก็ยาวเนี่ยก็จะเห็นว่าสัญญาณขาขึ้นยังเท่ากับขาลงอยู่นะครับ แล้วก็ราคาใกล้แนวต้าน ดังนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องรอให้ทะลุแนวต้านให้ได้ที่ระดับราคา แปดจุดแปดห้า ก่อนนะครับ ภาพระยะกลางและยาวก็น่าจะกลับมาดีขึ้นครับ ครับผม
ค่ะ ภาพของโปรแกรม BrainBox วันนี้เนี่ยอาจจะคิดต่างจาก
ครับ
เทคนิคสักนิดนึง เพราะว่าเทคนิคอาจจะให้เรารอแถวๆแนวรับที่ เจ็ด บาท แต่ว่าโปรแกรมให้รอลึกไปแต่ภาพที่เหมือนกันก็คือ follow buy ได้นะคะ เมื่อราคายืนเหนือใกล้ๆ แปดบาทแปดสิบห้า หรือว่า เก้า บาทนะคะ
อ่าใช่ครับ ก็ถ้าที่ตามตัวโปรแกรมบอกไว้เนี่ยควรจะต้องให้ทะลุตรง แปดจุดแปดห้า ยื่นเหนือตรงนี้ให้ได้ก่อนนะครับ แปดจุดแปดห้า แล้วเดี๋ยวภาพน่าจะกลับมาดีขึ้นนะครับครับผม
ค่ะ ได้ค่ะ และวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เราก็จะได้กลยุทธ์สำหรับการลงทุนสำหรับหุ้นของ ที เอ ซี ซี ในวันนี้แล้วนะคะ อาจจะต้องรอใจเย็นนิดนึง หรือรอให้สัญญาณซื้อเกิดขึ้นทั้งกราฟทางเทคนิค แล้วก็โปรแกรม BrainBox ด้วยก็จะทำให้เราลงทุนในหุ้นที่เราไปค้นหามาเจอแล้วนะคะ ในหุ้นต่ำสิบที่มีพื้นฐานเด่นๆ อย่างหุ้นของ ที เอ ซี ซี กำหนดกลยุทธ์การลงทุนได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะคุณผู้ชมที่เป็นแฟนๆของรายการ DBS Explorer แล้วอยากจะรู้จักโปรแกรมช่วยเทรดอย่าง BrainBox หรือว่าอยากจะรู้จักเครื่องไม้เครื่องมือในการลงทุนอื่นๆ ฟังตอนนี้ให้ดีนะคะ เพราะว่าเราจะเปิดอบรมค่ะวันเสาร์ที่ แปด ตุลาคมนี้ เสาร์หน้านี้นะคะ ตั้งแต่ช่วง เก้าโมงครึ่งถึงเที่ยงครึ่งค่ะ ที่ชั้น สิบห้า อาคารสยามพิวัตรนะคะ หัวข้อในช่วงครึ่งวันแรกจะเป็นเรื่องของ Internet Trading และก็ช่วงบ่ายนี้เราจะสอนกันเรื่องของ BrainBox นี่แหละค่ะ เรื่องของการดูเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ ที่เกิดขึ้นในโปรแกรม BrainBox ช่วยเราตัดสินใจในเรื่องของการลงทุนได้ยังไงบ้างนะคะ รวมทั้งสแกนหาหุ้นพื้นฐานที่ดีๆด้วย แล้วก็สแกนหาเครื่องไม้เครื่องมือทางเทคนิคที่เหมาะสมสำหรับการลงทุนในแต่ละช่วงด้วย คุณผู้ชมที่สนใจฟังรายการอยู่ตอนนี้นะคะ ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด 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 เก้า เก้า ค่ะ ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด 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 เก้า เก้า รับจำนวนจำกัดนะคะหมดเวลาค่ะสำหรับ DBS Explorer ในวันอังคารนี้แล้วนะคะ สัปดาห์หน้าจะเป็นหุ้นตัวไหนกลับมาติดตามกันได้ใหม่ สิบเอ็ดโมงเช้านะคะ วันนี้ดิฉันโสภาฉันทารุไมลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ